สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาชมแสงอาทิตย์ขึ้น เอ่อ เห็นจากกล้องกะสิบ่ บ่งามปานใดแต่ว่าป้าแมวเบิ่งด้วยตามันกะงามอยู่เนาะ เออ พามาเปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> บ่แม่นไผเปลี่ยนดอกป้าแมวนี่แหละมาเปลี่ยน มาหานอนบ้านหลังใหญ่ๆ เบื่อแล้วนอนบ้านหลังน้อยๆบ้านเจ้าของ เออพุ่นน่ะ บ้านหลังใหญ่ น่ะหลังบักใหญ่เลย เป็นตานอนขนาด <laughs> แต่บ่มีไผอยากมาเด้ล่ะ เออ ป้าแมวมานอนโรงพยาบาล พาคุณยายมา คุณยายเราก็โรคคนแก่เนาะ อืม พุ่นน่ะบ้านหลังบักใหญ่ พู้นยังบ่ทันเบิดอยู่ สุดอย่างยาวเลย เออ สะดวกสบาย น้ำฟรี ไฟฟรี ข้าวฟรี <laughs> บ่มีผู้อยากมานอนมันเป็นหมู่ป้าแมวบ่น้อ <laughs> นอนมานี่กะ สี่วันแล้ว เออ มาถืกกับเสาร์อาทิตย์ มื้อนี้หมอก็สิเข้ามาสายๆ คุณยายเพิ่นเป็นโรคไตขาเพิ่นบวม ก็ต้องมา อะหยังล่ะ ไอ้ ไล่เยี่ยวบ่ ใส่ยาขับเยี่ยว เพื่อลดบวม ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ หมอก็เลยให้เลือดต่อมื้อวานนี้ ให้เลือดแล้วเพิ่นผัดไข้ ไข้แป๊บเดียวก็เซากินยาพาราเม็ดหนึ่ง อืม หาพามาเปลี่ยนบรรยากาศส่ำนี้ล่ะ อืม เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องปกติของผู้เฒ่าเนาะอืม ป้าแมวก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง อืม ข้างนอกอากาศเริ่มเย็นแล้ว อ้าวขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ